3 ที่เที่ยวที่ไม่ควรพลาด เมื่อมาถึงลำปาง มีที่ไหนบ้างไปดูกัน ที่แรกอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน มาดูบ่อน้ำพุร้อนกัน ได้ข่าวว่าที่นี่ต้มไข่แล้วสุกด้วย แนะนำให้มาแต่เช้าหน่อย จะเห็นไอความร้อนได้ชัดเจน จะได้บรรยากาศมากกว่านี้ครับ ที่ที่สองวัดเฉลิมพระเกียรติ หรือวัดพระพุทธบาทสุทธาวาส วัดที่อยู่ในหนังหลวงพี่แจ๊ส 4G
บอก 450 เมตรครับ จิบจิบ จุดพักแล้ว ใจเต้นแรงมาก
ที่สุดท้ายพระธาตุดอยพระฌาน
วัด